ไม่ได้เรียกไม่ได้ถูกชะตาเราเจอพี่เขาจะมาลาออก
อ๋อเหรอ
จากตำรวจ คือปกติโจรมันจะเล่นโซเชียล
ใช่
มีแต่มิจฉาชีพแล้วตำรวจโมแต่ปิด
อือ
มันตามไม่ทันพูดแล้วเขาเหมือนเขาอยากเป็นคนดีอ่ะ
อืม
เขาอยากมาเล่าให้ฟังเหมือนแจ๊คใครจะรู้อ่ะว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กติดเกม
อื ม <chuckles> ที่บอกเป็นเด็กติดเกมใช่ไหม
แบบเขาเรียกไง
แล้วก็พามาเราถูกชะตาตั้งแต่แรกไหมพี่จ๋อหรือว่า พี่แจ๊ะเนี่ย
คือ ไม่ได้เรียกไม่ได้ถูกชะตา เราเจอพี่เขาจะมาลาออก
อ๋อเหรอ
จากตำรวจ พี่ก็บอกว่าให้เขาลองดู เคยทำงานในสืบสวนมาเขาบอกเขาไม่เคย บอกให้ลอง1 เดือนแล้วค่อยมาบอก
อืม พอหลังจาก 1 เดือนปุ๊บ
ใช่แต่มันหนักนะ
อืม
พอเขาลองแล้วปรากฏว่าเขาพัฒนาเกินสมมุติว่าวันนี้ขีดความสามารถเท่านี้เขาพัฒนาขึ้นไป พอผ่านไปอีกเดือนเขาพัฒนาขึ้นมาอีก
เหมือนเป็นงานที่ใช่คือตอนแรกจะยื่นใบลาออกจากตำรวจแล้วเหรอคะ
เหมือนเป็นงานที่ใช่ ใช่ก็เราก็พอดีตอนนั้นพี่เป็นหัวหน้าเขาแต่ไม่สนิท
อ๋อ อ่าฮะ
เราไม่ได้ตกใจเราคิดว่าลองดึงน้องดูซิว่า เพราะน้องไม่รู้หรอกว่าในโลกของตำรวจเนี่ย มันมีงานที่ คนไม่รู้ตำรวจยังไม่รู้เลยว่างานสืบสวนมีอยู่
อืม
แบบนี้ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เราต้องเปิด ว่ามันมีงานด้านนี้อยู่นะ
ใช่
งานสืบสวนพอพี่นำเปิดไปไงอะ
ว้าวเลย
ว้าวเลยใช่เฮ้ยมันมีอย่างนี้เหรอ
เออแล้วทีนี้เสร็จก่อนหน้านี้
อย่าว่าแต่พี่ภูมิใจเลยพี่ปั๊ดยังภูมิใจเลย
ถ้า ทุกคนพี่ปา
พี่ปั๊ดยังภูมิใจเลยพี่ปั๊ดบอกว่าไงไหม
ใช่ไหม อืม
เมียพี่บอกว่าอยากถ่ายรูปกับแจ๊ะมันว่ะ วันนี้เองนะ
จริงเหรอ
จริง พี่บอกแจ๊ะตายเมียพี่ปั๊ดบอกอยากถ่ายรูปกับเอง
เออ
มันไปถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออจริงมันแบบเฮ้ยมันแล้วทำให้โซเชียลหรือสังคมอ่ะ
พี่ปั๊ดยังเขินเลย
เห็นว่าแบบโอ้นักข่าวไอ้นักสืบเขาทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
มันอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ที่รู้พี่ปั๊ดยังเขินเลย
เออแล้วหนู
บอกจอเอาแจ๊ะมาถ่ายรูปกับแฟนพี่นะ
เราก็อ่า <chuckles>
ได้ นะเดี๋ยวถึงเวทีแจ๊ะมั่ง
ได้ค่ะ
เอ้าไหนบอกสลับกันไง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ